ไม่ได้ตีมั่ว
สวดมนต์ทั้งหมดกราบ กราบ กราบ
ได้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
ไม่เป็นไรยังสวยอยู่
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
อุ๊ย ตกใจหมด นึกว่าตัวอะไร
สังฆังนะมามิ
อ่ะได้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 
ตุ้ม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 
2 วันนะครับยังไงถ้าผู้ปกครอง ท่านใดนะครับหยุดงานแล้วนะ2 วันนะครับ2 วันนะมาช่วยเชียร์ลูกๆหลานๆเราหน่อยนะครับ เพราะว่าก็มีหลายท่านซึ่งนำลูกหลานกลับต่างจังหวัดแล้วนะครับยังไงช่วยมาเชียร์หน่อยแล้วกันนะครับ ท่านน่าจะหยุดแล้วนะครับท่านน่าจะหยุดแล้ว แล้วก็ ของเราก็จะหยุดในวันที่30นะครับไปเปิดอีกทีวันที่4นะครับแล้วก็สัปดาห์นั้นก็จะเป็นสัปดาห์ที่ใกล้กับวันเด็กก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่8นะครับงานวันเด็กของโรงเรียนนะครับ อีกหนึ่งวันแล้วตอนนี้ก็จะหมดกิจกรรมแล้วนะครับ ยังไงจะให้ฝากประชาสัมพันธ์อะไรช่วยมาหาผมโดยตรงดีกว่านะครับ ได้เลยนะครับ จะตามหาโลกก็ดีนะครับหรือทำอะไรหล่นก็
ถ่ายรูปนะลูกถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปเอาไว้ โอ้มีผลไม้ด้วย วันนี้อาร์ตสวยมาก ให้เห็นหน้าหน่อยลูก ป้ายมันบังหน้าหรือเปล่า เออ เออ อย่างนั้นแหละ สวยแล้ว วันนี้อาร์ตแต่งหน้าสวยนะ สวัสดีค่ะ เขาลืมของขวัญ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้องมุก เตรียมไว้ให้แล้วค่ะ อยู่ที่ศูนย์ คุณพ่อให้ด้วย
อ๋อ
แต่ไม่เอามา
ตัดแถวมาเลยครับตัดแถวมาเลยสีม่วงนะครับ เถิบมาหน่อยสีม่วงครับสีม่วง สีม่วงครับเถิบมาทางขวามือของตัวเองหน่อยครับเถิบมาครับ นั่นแหละครับตามมาครับที่เหลือตามมาครับขวามือตัวเองครับ มาครับ ยังซอยเท้าอยู่นะครับ ถ้าไม่พอตัดแถวไปนะครับข้างหลังนะครับสีม่วงนะครับ ถ้าไม่พอนะครับ ให้แถวตรงกันครับ นะครับมา
กราบเรียน ท่านประธานในพิธี ท่านดร.อภัสวรรณ โรจนวิภาส ต้องขอขอบคุณท่านอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้สละเวลามีค่า ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียน ของโรงเรียนบ้านใหม่วัฒนาประจำปีการศึกษา 2558 ตามนโยบายที่ได้จัดการแข่งขันกีฬาขึ้น ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด อบายมุขต่างๆนะครับ และให้นักเรียนได้แสดงความสามารถของตนเองทางด้านกีฬา และเพื่อให้นักเรียน ได้รู้จักการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ โดยได้แบ่งการแข่งขันออกเป็น ทั้งกีฬาไทย กีฬาสากล กีฬานะครับ ระดับต่างๆ ได้เริ่มทำการแข่งขันนอกรอบมาตั้งแต่ วันอังคาร แข่งมาจนถึงบัดนี้ เป็นพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวให้โอวาทแล้วก็เปิดการแข่งขันกีฬาประจำปีในครั้งนี้ครับ ขอกล่าวขอบคุณครับ
ท่านผู้ปกครอง คณะคุณครู แล้วก็ลูกศิษย์ที่น่ารักทุกคน วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ ที่เรารอกันมาหลายวันแล้วนะคะ ว่าเราจะมีกีฬาสีนะเราตื่นเต้นกันตั้งแต่เริ่มแรก วันนี้นะคะ แล้วก็ไปถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ดังนั้นกีฬาเมื่อกี้นี้ผู้จัดทำก็บอกแล้วว่าให้รู้แพ้รู้ชนะ นะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ตอนนี้โดยเฉพาะนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะคะ เน้นย้ำให้ ออกกำลังกาย เน้นย้ำให้ใช้ชีวิตประจำวันให้มีความสุข ฉะนั้นการแข่งขันกีฬาในวันนี้เนี่ย หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน เรามีการแข่งขันกันมาตั้งแต่วันอังคารอย่างที่ว่าเราสนุกสนานเราอะไรกันหลายๆอย่างนะคะ ก็เป็นโอกาส ดีที่ว่าใกล้ปีใหม่ นะคะ เราก็จะได้มีอะไรใหม่ๆ ดังนั้น สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ ลูกศิษย์ที่น่ารักของคุณครู แข่งขันกีฬากันอย่างมีสตินะคะ บัดนี้สมควรกับเวลาแล้วที่เราจะได้เริ่มเปิดการแข่งขันกีฬาอย่างเป็นทางการ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีและมีความสุขตลอดไปค่ะ
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ ให้แต่ละสีนะครับ จัดขบวนนะครับ เพื่อเดินสวนสนามผ่านท่านประธานนะครับ
เสียว เดินดีๆเดินดีๆถ่ายรูปเขาไว้ของไอ้มุยว่ะไอ้มุยแต่งหน้าใช่ไหม อัพไว้เฟซของตัวเองเลย
เอาละครับแยกย้ายเลยครับสีเขียวนะครับเดี๋ยวตัวแทนสีนะครับไปรับซองนะครับ ไปรับซองแล้วก็ส่งตัวแทนมา ทีละหนึ่งคน จับฉลากที่นั่ง ทีละหนึ่งคนนะครับ ให้เวลาถ่ายรูปให้เวลาถ่ายรูปส่งตัวแทนมานะครับตัวแทนสีแต่ละสีนะครับมาได้เลยนะครับ สีเขียวนะครับสีม่วงนะครับ แดงสีนะครับแยกย้ายได้เลยนะครับแยกย้ายได้เลยนะครับ สีเขียวครับ แยกได้เลยครับไปอยู่แถบนู้นก่อนครับผมบอกให้ ตัวแทนมาสามสีครับผมจะจัดที่ลงให้ สีเหลืองมาหนึ่งคนครับสีม่วงมาหนึ่งคน สอง สาม ดูนะ หนึ่ง สอง สามครับ สีเขียวอยู่ แถวนี้ครับ หน่อยได้ ขาวครับ สีส้มอยู่แบบโน้นครับ สีเหลืองอยู่แถวนี้ครับ เรือ